สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ I CARE U PHONE TV นะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะมาแนะนำเรื่องของการเปลี่ยนนิสัยของไดโนเสาร์นะครับ เนื่องจากว่ามีคนสอบถามกันมาใน YouTube เยอะเลย โอเค อันดับแรกนะครับ เรามาที่ตัวฟาร์มไดโนก่อนนะครับ เมื่อมาถึงที่ตรงฟาร์มไดโนแล้ว ผมไม่แน่ใจนะว่ามันต้องใช้เลเวลเท่าไหร่นะครับ เมื่อมาถึงที่ฟาร์มไดโนแล้วให้เราเลือกมาที่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นที่เปลี่ยนนิสัยไดโนเสาร์นะครับ สมมุติว่า เนี่ยฮะตัวนี้ผมกำลังอัปเกรดอยู่นะครับ มันต้องใช้เวลา 6 ชั่วโมงนะครับ โอเค เราเลือกที่ไดโนตัวไหนก็ได้นะครับ ที่เราต้องการนะครับ อย่างพวกนี้คือมันกำลังแบบไปทำงานอยู่ในฟาร์มอยู่นะครับ อาจจะเป็นแบบพวกเพิ่มค่า ความภักดีหรือว่าขุดค้นหรือว่าอะไรก็ตามนะครับสมมุติว่าผมเลือกเอาตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย ทาวูรุสนะครับสมมุติว่าผมจะอัปเกรด นิสัยของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นว่องไวบวก4อยู่นะครับ โอเค ผมก็เลือกนะครับ แล้วก็มาเลือกเอาค่าที่ต้องการนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยผมต้องการเพิ่มความว่องไวให้ทาวูรุสเพื่อใช้ skill ได้ใน turn แรกนะครับ ก็เลือกอันนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า อื่นๆก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะ รับนิสัยที่ อาจจะไม่ได้ตรงค่ากับเราที่ต้องการเท่าไหร่นะครับโอเค แต่ว่ามันก็แล้วแต่นะฮะมันสุ่มขึ้นมาให้อยู่แล้วนะครับโอเคเนี่ยอันนี้ก็ต้องใช้เวลา 6 ชั่วโมงนะครับ ก็ จะให้ดูนะครับ ว่าสมมุติว่า ตัวนี้นิสัยนะครับ โอเคต้องออกไปกดดูข้างนอกนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูที่ค่านิสัยนะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันบวกยังไงนะครับ อย่างเมื่อกี้เนี่ยค่าว่องไวเนี่ยมันบวก4ใช่ไหมครับ แต่ว่า เวลาที่มันอัปเกรดขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้บวกแบบบวก4แล้วก็บวกเป็นบวก8เป็นบวก12อะไรอย่างนี้นะครับ มันจะบวกค่อยๆขึ้นมาทีละนิดนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูตัวนี้นะครับ เนี่ยฮะตัวนี้คารากอนนะครับ คารอนเกอร์นะครับ ผมบวกมาเป็นเย็นชาบวก5นะครับ พลังโจมตีเนี่ยบวกขึ้นมาเป็น 13% แล้วก็พลังชีวิตเนี่ยลบไป 6% นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูที่เย็นชานะครับ ค่าพลังเย็นชาเนี่ยจะลบพลังชีวิต 3% นะครับ แล้วก็ พลังโจมตีจะบวก 6% แต่ว่าเวลาบวก2ขึ้นมามันก็จะเป็นแค่ 7.5 อะไรอย่างเงี้ยขึ้นมานะครับ ค่อยๆเพิ่มขึ้นมา มันไม่ได้บวกมาทีเดียวบวก 6% แบบพอเป็นบวก2แล้วเป็น 12 เลยอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าอย่างนั้นมันก็จะโหดเกินไปนะครับ โกงเกินไป โอเค ก็อันนี้ฮะเป็นวิธีการเปลี่ยนนิสัยไดโนเสาร์ที่สอบถามมานะครับ ว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะ สอบถามอะไรก็สามารถพิมพ์มาได้ในช่อง YouTube นะครับ หรือที่ Facebook I CARE U PHONE ก็ได้นะครับผม โอเคครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ